สวัสดีครับ ผมคือนาย Psycho Gamer นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมในเกม Pokemon Firered นะครับ part นี้เป็น part ที่ที่เท่าไหร่วะลืม ก็ก็ part ที่นั่นแหละเออนะก็ <laughs> หลังจาก part ที่แล้วใช่ไหมแล้วเราก็ได้เข้าเรือ เอส เอส N ไปเพื่อไป ลูบหลัง <laughs> ลูบหลังในเรือ ลูบหลังกัปตันเรือ แล้วก็ เขาให้ก็ให้ท่าขัดเรามานะเราก็จะมา เข้ายิมนี่กันนะครับ เป็นยิมที่สามนะครับ จากการเดินทางของเรานะก็คือยิม ยิมนี้มัน ใช้โปเกมอนเป็นธาตุไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมาใส่ท่าคัด ใส่ท่าคัดเข้าไปใน ที เอ็ม Case ครับท่าคัดมาตัด อืม ใส่กับ ดิกเล็ตเอเบิลด้วยเหรอ มันมันมีแขนด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้ว่าเนี่ย แหมใส่กับดิกเล็ตไปครับเอาท่าโกลออก อ่าโอเค ได้ท่าคัด <laughs> ดิกเล็ตมันมีแขนด้วยเหรอวะ ไม่เข้าใจช่างมันแล้วก็ตัดไปตัดต้นไม้ วืบ you just cut ตัดไป โอเคเงียบทีมดีครับ คือ World Ministry Pokemon Gym Leader หัวหน้ายิมชื่อว่า Search นะครับ Lighter Lighter Search นะ The Lighting Lighting American อ๋อ เป็น เป็นชาวอเมริกันด้วยแหม เดี๋ยวเราไปแล้วครับ ไอเดียวโยเอามาให้มาโยเดโย Champ in the in the making ความสำเร็จอยู่ในการทำแล้วเจ้าซัว อ๋อเซิร์ฟมีชื่อเล่นน่ะ ผู้คนเขาเรียก เหมือนว่า Lighting American อ๋อ เป็นฉายาครับ มี Expert Water Type One Match Poly อ๋อ เขาบอกว่า ไอ้พวกที่เป็นนกพวกเป็นน้ำเนี่ย มันจะกากมากถ้าสู้กับพวกพวกธาตุสายฟ้าเนี่ยนะ ระวังกับการเป็นตะคริวด้วย ไม่ใช่การเป็นอัมพาตด้วยนะ โอเคครับ He locked himself into in so it won't easy getting อ๋อเขาบอกว่า เออ หัวหน้ายิมยิมนี้เนี่ยเขาล็อกตัวเองขังไว้ใน ขังไว้ใน สายฟ้านะเออ มันเป็นการยากมากที่จะเข้าไปในหาเขาได้แหละ อย่างเงี้ยครับแม่ แล้วก็ต้องอืม nope nothing happens what the นะ นี่คืออะไร light in different color are flashing on and off ไงลุง เอาลุง ลุงมีโปเกมอนด้วยเหรอ ไม่รู้อืม ปิกาจูเวลยี่สิบสามแม่ เหลือเก้าพันเลยนี่แน่ ต่อยไม่โดนแม่เผาแม่งหมันไส้ เผาอีก โอเคตายไป โอ้ยกากมากเลย เราต้องเอา Pokemon ธาตุหินไปสู้ครับอ่าเราสู้ได้ดีมากเลยเอาดิกเด็ดไปครับธาตุดิน นะ อันนี้มันมีอะไรสักอย่าง โดได้โอลชัดเนี่ยมันเป็นอะไรแค่นั้น เขาบอกว่ามันมีสวิตช์อะไรสักอย่างครับนี่ตอนนี้ มันเป็นการยากมากเลยที่จะเปิดประตูนะ เซิร์กเนี่ยเขา โด่งดังในเรื่องอะไรวะ Cautious Measure in Army แปลไม่ออก โอเคครับ ต้องสู้กับคนอื่นอ๋อ เฮ้ยเมื่อกี้มันยังหัวล้านอยู่เลยหมามันมันมีหมวกอยู่ได้ไงวะ มัน Engineer Berry แหมเลือดไปสู้ ใช้ธาตุดิกครับโอ้สกีด มาดิก ต่อไปครับ มันจะควรเป็นการขุดนะครับแหม โจมตีไปโดนแล้วก็ฮุบ รุนแรงเลยทีเดียวเชียว ต่อไปภาษาคัส ตัดแม่งเออตายเยี่ยมนะเป็นไงครับ ไงตัวไวแม่งไหม สตาร์ท เดี๋ยวดูไปสู้ครับแหม ล็อกโทรครับ ใช้ล็อกโทรเฮ้ยอันนี้มันพัด แม็กไนท์เป็นธาตุธาตุเหล็กด้วยเออมันก็ไม่รุนแรงอะไรมากก็ tackle ไปหน่อยก็ได้ tackle ไม่รุนแรงเลยโอ้โห เอายอมมาแบบแบบแบบแจ็คสู้ไม่ได้เอา ออริกไปสู้ก็ได้ไหม Sonic Boom อือหือ ใส่ Sleep Powder เฮ้ย Sleep Powder ไม่ได้เพราะว่า Sleep Powder ไม่ได้เพราะว่าไอ้คอยคิงมันเป็นนั่นเอาได้เฉยใช่ไหม สงสัยจำผิดก็หลับอยู่ หลับอยู่ใช่ไหมก็ดูดเลือด ดูดเลือดนี่แหละ ดูดเลือดไปเนี่ย โอเค โอ้ช้าจริง ดูดเลือดเอาตื่นมา Super Sonic โอ้มันงงเฉยเลย กำ Confuse แล้วก็ดูดเลือดเนี่ย ต้องดูดเลือดไปเรื่อยครับเนี่ย Thunder Shock อือหือ Confuse ตาย มันงงจนตายเลยอือหือ เอาดิกแดดไปสู้แหละ ดีสุดละมา ตาแม็กดิจูดหก นี่ตาย critical hit โอ้เรียบร้อย ไปต่อครับโอ้เกียวด้วยสิบสามแล้วเยี่ยม ต่อไปก็เอาไปสู้กับไอ้นี่ก่อน โอเคครับ กลาสีเรือครับแม่ อืม เดี๋ยวถ้าแมกนิจูด สิบอืมรุนแรงมากแมกนิจูดสิบ โอเคตายเลยครับแมกนิจูดมันคือถ้า การสั่นสะเทือนอ่ะเอออะไรสักอย่างนี่แหละตัวไปปิกาจูอืมเอาเกียวโดไปสู้ นะ ปิกาจูใช้ท่า Rock Throw ปาหิน ไม่โดนกำ ปาหินไปไม่โดนอีกอืมมันจะหลบเก่งไปแล้วปาหินไปอีกโดนแล้วอืม เยี่ยมสแลมอืม ปาหินใส่ไป ปาอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้ไม่โดนอีกอืม มึงจะหลบเก่งไปไหนปิกาจู โอ้ปิกาจูหลบเก่งไปแล้ว โอ้ยควย เราก็ไม่มีท่าเพิ่มความแม่นยำเลยโอ้โหจะหลบเก่งไปแล้ว โอ้ย หลบเก่งไปไหนไปตายซะมึงเออ หลบเก่งไปก็ไม่ดีนะไอ้พวกนี้ โอ้ แล้วเราก็ต้องมาหาสวิตช์ครับแม่ โนบ เฮ้ยมันมีสวิตช์ อยู่ใต้นี่แหละเปิดมันดิ เด้ the first electric lock open โอเคแม่ ไอ้ second electric lock open เนี่ย ต่อ yes แบบเดียวเปิดแล้วโอ้โหกำช่างมันครับแม่เจอหัวหน้าเยี่ยมแล้วไอ้ควย You won't live long in the combat แกจะไม่ แก แกจะไม่อยู่นานในการต่อสู้นี้หรอกฮะพอแกกากไอ้ ฉันบอกแกแล้วไอ้เด็กเอ้ย โปเกมอนไฟฟ้าเนี่ย เซฟมี อ๋อเขาบอกว่าโปเกมอนไฟฟ้าเนี่ย เป็น แอล ที อ๋ออันนี้เคยเป็นนายพลมาก่อนมั้งเพราะว่าโปเกมอนไฟฟ้ามันช่วยเขา ช่วยนั่นอ่ะช่วยเขารอดจากการต่อสู้เนี่ยอ่ะอ๋อ The same อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วแหม แอล ที น่าจะเป็นชื่อนำหน้าของ พวกกัปตันอะไรสักอย่างเนี่ยแมกนิจูดเลย โอ้โห อันนี้ไม่ค่อยรุนแรงมากครับ แต่เราเจอถ้า Super Sonic ไปไม่ใช่ Sonic Boom ไป มันก็รุนแรงเหมือนกัน โอ้โห Rock Throw ไปครับ Rock Throw สู้ได้อยู่แล้ว โอ้ยโจมตีไม่โดนโอ้โห Rock Throw นี่ไง ไลเกิลเอ้ยไม่ตายยังได้อีกนิดนึง โอ้ Super Potion กับ Rock Throw ไปครับ ไลเกิลตายเอือ เป็นเต็ดชาเมเลียนไป เย่ใช้ท่า Ember เผาแม่งสกีด Defense Hardly Seal Field อืมต่อยไหมเออ เยี่ยมเวลสามสิบแล้ว เร็วมากครับแม่ปิกาจูโอเค ไม่เปลี่ยน back นิดนึงดู back ก่อนเรามีรีวิวเปล่า ต้องใช้มันครับรีวิวรีวิวรีวิวไม่มีครับแหม จะซุบสวิตช์โปเกมอนสักหน่อยไม่ได้เอมเบอร์ โอ้ยอันนี้รอบเดียวตาย กล่าวไปแล้วตัวไปไล่ชู้อืม ร่างวิวัฒนาการของปิกาจูครับ นี่ก็พันไปเลยนี่เนี่ย Thunder Wave อือหือติดพาซี่ครับ เผาเผามันเผามัน เผามันเออตายโอ้ง่ายไปละยิมนี้ นึกว่าจะจะยาก <laughs> ไม่มีอะไรมากเลยโอ้กากากากโอ้ Thunder Blade อ่าเราก็ได้ Thunder Blade มาแล้วครับแหน มันบอกว่าจะเพิ่มเพิ่ม speed ของโปเกมอนได้ ได้ได้โปเกมอนได้ตัวโปเกมอน Fly Lightning Quick Anytime อ๋อ เราสามารถให้โปเกมอนบินได้ตอนนี้ครับแหมเยอะมากเลย You're special แกเป็นคนพิเศษมากเลยไอ้หนูเลย เอานี่ไปเทียมสามสี่ครับมันคือ ถ้า Shock Wave แหน ให้เรียนกับโปเกมอนไฟฟ้านะโอเคแล้วก็หมดธุระกับทีมนี้ไปแล้วครับแล้วก็ออกทีมนี้กัน เยี่ยม เดี๋ยวต้นไม้มันก็ อืมโตเร็วจริงๆ เพิ่งตัดไปเมื่อกี้อย่าโตแล้วเนี่ยเราเข้าบ้านนี้ไปครับ ออกมาครับ ต้นไม้โตอีกแล้ว <laughs> โตไวมาก โอเคนะก็ขอจบ part นี้ครับ part นี้เป็น part สั้นๆแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับความสั้นโอเค